สวัสดีครับ อยู่กับผมบอยเอ็กคาเวเตอร์นะครับผมเอาคลิปนี้เราพามาชมในเก๋งนะฮะ เจ้า ไอ้หนุ่มตีนะครับ จากแดนแผ่นดินใหญ่นะครับ อยู่กับคนขับ อยู่กับงานถอนตอยางนะครับ สร้างสวนทุเรียนอยู่จังหวัดจันทบุรีนะฮะ นี่นะครับ หลายๆคนอยากดูนะครับ ภายในเก๋งเจ้า XCMG นะครับ XE สองหนึ่งห้า ซี นะฮะ รถขุดจากประเทศจีนนะครับ ก็เรียกว่าคู่ปรับของเจ้าซานี่เลยนะนะ อันนี้เราเร่งเท่าไหร่เนี่ย เร่งสุดเลยป่ะเนี่ย
เร่งเก้าครับ
โมเก้ามันมีมันมีกี่ขีดมีสิบเหรอ
มันมีสิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ดขีดโห
ครับ เร่งเก้าเลย
แล้วมันมีกี่โหมดเนี่ยตอนเนี้ย
เอ่อ มันก็หลายโหมดนะครับ
เหรอมันมีโหมดอะไรบ้างอะ
<laughs> มี เอ H
อ๋อ
L
L
B
B
S
โอ้มีสี่โหมดเลยเนี่ย สี่โหมดแต่เมื่อกี้เนี่ยเราเร่งสุดเลยเร่งโหมดกำลังเลย
มันใช้ใช้ตัว ครับ
เร่งโหมด H เลย
ครับ
โหมดสุดแล้วก็เร่งเก้าขีด ถึงว่าทำไมเร็วจัง
มันก็ไม่ค่อยฟืดฟาดเท่าไหร่ <laughs> ถ้าเล่นใกล้ๆอย่างเงี้ยมัน
เนาะ แข็งไหม control แข็งไหม
ไม่นะครับกลางๆ
เหรอนิ่ม ปานกลาง
ครับ
นิ่มเท่าซันนี่เปล่านิ่มเท่าแคทเปล่าเคยลองแคทมั้ง
แคท
เคยลองแคทตัวใหม่ไหม
ตัวใหม่ยังเลยครับ
อ๋อ
เอ่อสูสีกับพวกโกเบอยู่ครับ control ประมาณนั้นนะ
อ๋อแต่ความเร็วดูเหมือนจะเร็วกว่าเนาะ ใช่ไหม
ความเร็วถ้าเล่นระยะใกล้อย่างเงี้ยมันจะอืดๆหน่อย แต่ถ้าเล่นแบบเหวี่ยงๆไปเลยเงี้ยมันก็
อ๋อ สูสีเร็วอยู่เอาได้อยู่
ได้อยู่เร็วอยู่ ครับ
อันนี้คุณสาป่ะขับคุณสาด้วยป่ะ
ส่วนนี้น่าจะไม่ได้ขุดครับ
อ๋อ
ปั้นโคกอย่างเดียวครับ
ปั่นโคกอย่างเดียว
ครับ
โอ้แรงเหมือนกันนะเนี่ย เคยดู YouTube ผมไหม
ก็ดูครับเมื่อเช้าก็เปิดดูอยู่ครับ
อ๋อ
เอฟ ซี คนหนึ่งนะครับ
เอฟ ซี เคยเคยดูเคยติดตามดูอยู่
ครับ เมื่อเช้าก็เจอคลิปที่เอ่อทำโคกทุเรียนนะครับ
<laughs> อ๋อโอ้
ครับ
<laughs> อ้าวใครโทรมา พอได้ไหม
มันก็ พอได้ครับ
<laughs>
แต่มันไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่แค่นั้นนะครับ
ไม่ไม่โคกทุเรียนพอได้ไหม
อ๋อเขาเรียนของพี่เหรอครับ
ใช่
ก็ ก็จะยังไงล่ะ ก็เรียนรู้มาจากพี่ด้วยนี่แหละครับ
อ๋อ
<laughs> ผมก็ ยังไม่ได้เก่งขนาดนั้น
ขับขับรถมานานยัง
ประมาณ ห้าปีเนี่ยครับสี่ห้าปี
อ๋อห้าปี
ครับ
บ้านอยู่แถวจันทน์เลยนี่ป่ะ หรือว่า
บ้านผมอยู่อีสานนะครับ
อ๋อ แต่แต่ก่อนนี่คือขับรถแถวอีสานใช่ไหม
ก็เป็นช่วงที่หาประสบการณ์ก็ไปเรื่อยๆครับเมื่อก่อน
อ๋อไปใช่ใช่ไปเลย
แล้วก็มา
แล้วมาขับอยู่จันทน์นานยัง
ประมาณปีที่สอง
ปีที่สอง
สองกว่า
อ๋อ มาแรกๆเนี่ยทำยากไหมงานแถวจันทน์
ก็
เอาเรื่องกันนะ
ไอเรื่องปั้นโคกมาแรกก็งงอยู่ครับยังจับจุดไม่ถูกว่าเริ่มไหนก่อนจบตรงไหน
เออ ใช่ใช่ แล้วคูดสางเนี่ยมันลึกๆเนาะแถวจันทน์เนาะไม่ค่อยเหมือนแถวนั้นเนาะ
<laughs> ครับ
แถวบ้านเราเนี่ยแบบแถวอีสานเนี่ยมันจะตื้นๆหน่อยใช่ไหมแค่สุดบูมอะไรเงี้ย
ครับ
แถวนี้ก็จะหลายชั้นหน่อย
ก็ที่ ที่นี่มันสระลึกนี้คือตอนมาที่แรกก็กลัวเหมือนกัน ก็ไม่เคย
<laughs> อืม
ไม่เคยเจอเลยก็เลยลองมาพอดี มาช่วงแรกๆเลยก็เลยได้ขุดสระเองคนเดียวไร่หนึ่ง
อืม
ก็มีพวกรถดำเนี่ยครับ เขาบอกกันสอนกันไปเรื่อยก็เลยทำไปทำมาก็เลยเออได้
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็เก่ง
ก็เลยกล้ากล้าลงลึกอะไรเงี้ยก็เลย
<laughs> แล้วผ่านไม่ได้งานนึงมันก็เราสบายละ
ครับ
ทีนี้ทำไปเรื่อยเดี๋ยวก็เก่ง อย่างรายได้เนี่ยแถวจันทร์ดีกว่าไหมดีกว่าทางโน้นไหม
ดีกว่าเยอะครับ
อ๋อ
มันก็มันอยู่ที่เขตครับ เราจะเอาราคานี้ไปดึงที่อื่นก็ไม่ได้
ใช่ อยู่ในเขตเศรษฐกิจเขตดีนะหรือแบบว่าผลไม้บูมอะไรเงี้ย
ครับ
จ้างคนขับ แต่ว่า รถเนี่ย ของรถเนี่ยถูกนะชั่วโมงของรถถูกนะแต่จ้างคนขับแพง
ครับ แปลกเหมือนกันปีนี้ก็เห็นว่าเหมือนได้ยินข่าวเหมือนจะลงไปอีก
อืม โอ้ยตัดราคากันแหลกลานไปหมด
ตัดราคากัน <laughs>
ส่วนมากเจ้าใหม่ๆเงี้ยออกรถมาใหม่ๆไม่มีลูกค้าเงี้ยก็มาตัดงานเขาเนี่ยมันเสียหมดเสียระบบหมด
ครับ
จริงนะ จริงๆควรที่จะยืนยืนเลยแบบว่า ไม่ต้องลงแล้วราคาแต่
ครับ
มันพูดยากอะเนาะคือ อย่างคนที่ไม่มีงานเนี่ยเออออกรถมาก็ ไม่มีตังค์ผ่อนก็ไม่มีงานก็จะไปตัดงานชาวบ้านเขาหมด
อ่ะแล้ววันนี้พี่ไม่ไม่ได้ทำงานนะครับ
วันนี้ ปลาไม้บิน
อ๋อ เพราะว่าอยู่
<laughs> ป่าไม้บินก็เลยไม่ได้ทำอะที่ทำอยู่นู่นอยู่แกงเนี่ย อันนี้ผ่านมาจะไปถ่ายคลิปไปเรื่อยๆเปื่อยเนี่ยวันเนี้ย
ไอ้ข้างในนี่เห็นโคมาสุอยู่สามคันครับ
ตรงไหน
ที่เข้าไปประมาณสักครึ่งโลเนี่ยครับสักสามร้อยเมตร
เข้า เข้าเข้าไปทางเนี้ยนะ
ครับ เข้าไปก็เห็นเลยครับเนี่ยสุด
อ๋อ เหรอ
สุดป่าไอ้ทุเรียนเนี่ยครับ
อ๋อได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปเสร็จตรงนี้ก่อน
น่าจะเป็นรุ่นสิบมั้งครับสามคันตรงเนี้ย
เหรอ
ครับ
เดี๋ยววันนี้วันนี้จัดหลายคลิปเลยไปทั่วเลยวันนี้
อย่างเต็มที่เลย
<laughs> เต็มที่เลย
<laughs> วางแล้ว
ถ่ายแต่รถตัวเอง เบื่อแล้วเดี๋ยวก็เดินดูเบื่อ เขาเขาจ้างชั่วโมงอะไรเราอะ
<laughs> นี้ให้ร้อยแปดสิบครับ
โอ้มีเดือนไหม
ไม่มีครับ
อ๋อ มีรถกี่คันอะอยู่เนี่ย
คันเดียวแกเพิ่งเล่น
อ๋อเพิ่งเล่น
เพิ่งเล่น
เออดีแล้วพี่ว่าอยู่อยู่เท่าแก่คนเดียวเงี้ยมันดีไม่ค่อยมีใครวุ่นวายกับเราใช่ไหม
ครับ ก่อนก็อยู่ทีมใหญ่อะครับมันวุ่นวาย
เออมันวุ่นวาย
อยู่ใกล้ๆกันแหละอยู่
ยาก คนหลายยิ่งอยู่ยิ่งมีคนเยอะยิ่ง
ครับ
<laughs> ลำบากอืม คนไม่เหมือนกันหรอกทุกคน
ครับ
อยู่คนเดียวไงชิวๆเลย เจองานใหญ่ก็ซัดคนเดียวเลย ตักได้ซ้ำเนี่ยเขาก็ให้เท่าไหร่สิบบาท
สิบบาทครับ
อ๋อ
แต่ถ้ารถคันเดียวอย่างนี้ส่วนมากมันเก็บงานเล็กนะมันงานชั่วโมงเยอะกว่า
อ๋อ ทำโอว่างคืน
มันแล้วแต่จังหวะหน้างานครับ
อ๋อ หน้างานโล่งๆใหญ่ๆก็น่าทำเนาะ
ครับ
หน้างานแคบๆก็โอ้เอาไว้
แคบๆอยู่ใกล้บ้านคนก็เกรงใจเขา
น่าเบื่อ ใช่อย่างนี้ก็อย่างนี้ก็ทำยากหน่อยประมาณทุ่มนึงก็ได้อยู่
<laughs> ได้อยู่ครับ สองทุ่มสามทุ่มไปครับ
แต่สองทุ่มขึ้นไปก็เริ่มจะเกรงใจเขาแล้ว
ครับ
นี่ป๋าเจ้าของเหรอคนที่เดินมาเนี่ย
อะไรนะครับ
น่ะคนที่เดินมาใครอะ
เจ้าของรถนะครับ
เจ้าของรถเหรอ
ครับ
อ๋อ ปั๊มมันหอนดีมากเลยนะปั๊มมันเท่าไหร่ปั๊มปั๊มเคสามวีป่ะเนี่ยตัวเนี้ย คนขี่มอไซค์ถ่าย YouTube เมื่อกี้ไปไหน
<laughs>
ไม่เห็น
น่าจะเห็นอยู่หรอกมั้งถ้าถ้าแกเห็นรองเท้านะ
<laughs> อ๋อ เหมือนไม่ได้มองรองเท้านะเมื่อกี้เนี่ย <laughs>
นี่ก็ดูคลิปที่ไปเรื่อยๆแหละดู
เหรอ
แล้วก็เอามาลองทำ
พี่ก็ไม่มี เออพอได้อยู่แหละ <laughs>
ครับ ดูแล้วก็มาลองทำฝึกทำ
เคยเคยทำบ้างยัง
ไอ้ปัด
โคกอ่ะ
ก็ทำเรื่อยๆครับ
อ๋อแต่ก็หาประสบการณ์ใหม่ๆปรับปรุงไปเรื่อยอะไรเงี้ยนะใช่
ครับ ผมก็มอง มองโคกแนวพี่อะครับมองไอ้แนวเฉียงแล้วก็เฉียงอย่างเงี้ยครับ
นั่นแหละ เพราะพี่ทำสูตรนี้ตลอดเมื่อก่อนพี่ก็ไม่เป็นเหมือนกัน
ครับ
ก็ทำสูตรนี่เอ่อจากอาจารย์มาเหมือนกันแต่แต่จบนะทำสูตรนี้ดีสุด
ผมอาจารย์ผมก็ดูตาม YouTube แล้ว
<laughs> แต่ไม่ค่อยมีใครถ่ายแล้วแบบนี้เนาะม
<laughs> คัรับหายากครับ
นมีน้อยส่วนมากจะเป็นของพี่อะมั้งเพราะว่า เพราะว่า YouTube แถวจันทร์ไม่มีใครถ่ายหรอก มีแต่พี่ถ่ายคนเดียวเนี่ยมีอยู่แต่ว่ามัน เขาค่อนข้างจะเออถ่ายคนติดตามอย่างน้อยอยู่อะไรเงี้ย
ถ่ายเยอะก็แถวอีสานนู่นแหละครับ
อืมฝั่งสุรินทร์น่ะเยอะมาก
<laughs> สุรินทร์บุรีรัมย์
ใช่บุรีรัมย์เลยดงเลยนะ ดง YouTube เลย
ผมก็อยู่ก็ทำแถวนั้นแหละเจ้าที่เขาถ่ายกันก็อยู่แถวนั้นแหละเมื่อก่อน
อ๋อ
แต่รายได้มันต่ำทางนู้น
ใช่
แล้วก็อีกอย่างก็เราอยากได้ประสบการณ์
ใหม่
ก็เลยมาทางนี้
ๆคนทางอีสานมาทำงานอยู่ทางนี้เยอะนะเนี่ยอยู่อยู่ทีมงานพี่มีอยู่สองคนนะ
ครับ
เออมีทางคนเหนือแล้วก็คนทางชัยภูมิคนหนึ่ง
เคยมีคนจะดึงผมเข้าอยู่ทางทีมพี่ไกลเลิกแต่ไม่รู้ว่า
เหรอ
เข้าของไกลเลิกไหนยังไงอันนี้ผมก็ไม่รู้นะ
อ๋อมันมีไกลเลิกสองชุดเนี่ย
ครับมีคนจะดึงเข้าอยู่แต่ผมตอนนั้นผมติดอยู่ทีมเออมณีกร
เหรอ อ๋อขับอยู่มณีกร
ครับก็เลย ไม่ได้อะไรก็เลยเฉยๆ
<laughs>
<laughs> เราติดงานอยู่แล้วก็ไม่ได้รับปากอะไรใครเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ทำทำไป
เดี๋ยวคลิปนี้จัดสักสิบห้านาทีนะครับท่านผู้ชม เนี่ยอยู่กับน้องคนขับนะครับ เอฟ ซี เคยดูช่องของผมอยู่นะฮะ พอดีวันนี้ว่างนะครับวันนี้ว่างหยุด เลยมาถ่ายคลิป รถทีมงานทางจันทบุรีนะครับโซนจังหวัดจันทร์ ว่าใช้รถอะไรกันบ้างแล้วก็ เขาทำงานเกี่ยวกับอะไรแต่ส่วนมากก็จะเป็นสวนทุเรียนนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็จะเป็นสวนทุเรียน แต่อยากอยากพาไปดูสระลึกๆอยากพาไปดูทีมงานใหม่ๆนะฮะรถน้ำใหม่ๆ แล้วเราไปนอนไหนบ้านเท่าแก่เหรอ
ถ้าไกลที่พักก็นอนหน้างานครับ นอนในรถนะครับ
อ๋อ เออใช่ คนขับแมคโครส่วนมาก ทุกคนนะ ไม่ <laughs> ค่อยกลับบ้านหรอก
เรามารับจ้างไกลบ้านก็
ใช่
เห็นยังไงล่ะ มันจะวิ่งกลับที่พักบ่อยก็ไม่
ไม่ไหวแล้วเนาะอยู่เงี้ยมันประหยัดดีด้วย
ไม่ไหวไกลเลย ครับ
ไม่ต้องเสียค่าน้ำมันวิ่งไปวิ่งกลับ
ห้องพักก็อยู่โน่นมะขามครับ <laughs>
บู เช่าห้องเช่าห้องอยู่มะขามเลยวะ
ครับ ก็หน้างานส่วนมากจะอยู่
โซนมะขามเยอะ
โซนมะขามกับโซนไอ้กระทิงเนี่ยครับ
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยว่าเอางั้นกลางๆตรงนั้นแหละ
อืม
แต่พอดีมันมีบางงานมาทางนี้ก็เลยเอามาก็มา <laughs>
ของพี่ก็ไปทั่วเหมือนกันไม่ค่อยได้กลับหรอกนอนรถเลย รถยนต์ขี่ไม่ไหวขี่แต่มอไซค์เปลืองน้ำมันเหลือเกิน
ก็ว่าอยู่ <laughs>
อืม อ๋อเราเข้าไปข้างในเลยเลยใช่ไหม
ครับ
ทางนี้เลย
ไปตามทางนะครับ
อ๋อประมาณสามโล
ไปเห็นกองดินนะครับ ลงไปอีกหน่อยเนี่ย
ลงไปไหน เขากำลังทำอะไรอยู่อะ
ขุดสระครับ
อ๋อ รถใครไม่รู้เนี่ยก็ สองร้อยลิตรเนี่ยได้กี่ชั่วโมงตัวเนี้ย
สองร้อยลิตร ถ้าถอดตอเร่ง
เนี่ยประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย
สิบ นี้ก็ มันได้อยู่ประมาณ สิบชั่วโมงได้อยู่ครับ
สิบชั่วโมง
สิบ สิบกว่าได้ครับ ถ้าถ้าถอดตอนะครับ
อ๋อ
เพราะว่าแกส่งน้ำมัน วันละห้าพัน
อ๋อห้าพันห้าพันเต็มถังเลยเปล่า
อ้าวไม่ มันก็ไม่เต็มถังสองร้อยลิตรนะครับห้าพันมันก็เฉลี่ยตก
ไม่ถึงสองร้อยลิตรเนาะประมาณร้อยเจ็ดสิบป่ะ
ครับ มันก็ใช้ ใช้ เอ่อ มันอยู่ที่จังหวะงานด้วย มันก็กะไม่ไม่ยังไม่แน่นอนเท่าไหร่
ใช่ใช่ มันไม่แน่นอนนะมันอยู่ที่งานถ้างานแบบนี้เบาๆสบายๆก็ได้ประหยัดอยู่
ครับสองร้อยลิตรก็
แต่ถ้างานตักดินเหนียวอะไรเงี้ยก็อาจจะเปลืองหน่อย
ใช่ครับ
เออตัก ขุดสระดินเหนียวดินหนืดเงี้ยติดบุงกีมันก็จะเปลืองหน่อยเนาะ
ครับ
อืม
แต่นี่แกส่งวันละถังก็ก็ใช้ได้ เก้าชั่วโมงสิบชั่วโมง
อืม
ได้อยู่นะ ต่อต่อถังหนึ่งที่แกส่งนะครับ
อืม
ต่อห้าพันบาท
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับผม ถ้าชื่นชอบนะครับก็จัดให้ตามคำขอนะครับพามารับชมภายในเก๋งเจ้า XCMG นะครับ XE สองหนึ่งห้า ซี นะครับ อยู่กับน้องคนขับกับงานสร้างสวนทุเรียนอยู่จังหวัดจันทบุรีนะครับ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ